สวัสดีครับแฟนบอลที่รักทุกคนทั่วโลกด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ วันนี้ 27 มิถุนายน นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง หรือเข้าไปให้กำลังใจได้ที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ซึ่งในสนามที่ 3 นี้ ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันครับผม วันนี้เราจะพาไปดูสถิติการแข่งขันที่แข่งจบไปแล้วทั้ง 2 สนาม ไปชมกันเลยครับ ไปดูสถิติของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ โดยในสนามแรกนั้น แพ้โดมินิกัน 3-2 เซต แพ้ทีมชาติจีน 3-1 เซต แพ้บราซิล 3-0 เซต แพ้เยอรมัน 3-1 เซต สรุปคือสนามแรก แพ้ทั้ง 4 นัดครับผม ไปดูสนามที่ 2 กัน ชนะโปแลนด์ไป 3-0 เซต แพ้อิตาลี 3-2 เซต ชนะบัลแกเรีย 3-0 เซต แพ้ตุรกี 3-0 เซต ในสนามที่ 2 แพ้ 2 ชนะ 2 ตอนนี้คือแข่ง 8 นัด ชนะ 2 แพ้ 6 ตอนนี้มี 8 คะแนนครับผม ไปดูสถิติของสาวไทยในสนามแรกครับ แพ้อิตาลี 3-2 เซต แพ้โปแลนด์ 3-0 เซต ชนะแคนาดา 3-0 เซต แล้วก็ชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต ในสนามที่ 2 แพ้รวดทั้ง 4 นัดครับ โดยแพ้เยอรมัน 3-1 เซต แพ้สหรัฐอเมริกา 3-0 เซต แพ้เซอร์เบีย 3-2 เซต แล้วก็แพ้โครเอเชีย 3-0 เซตครับผม แข่งจบไปแล้วทั้ง 8 นัด โดยชนะ 2 แพ้ 6 มี 8 คะแนนเท่ากัน แต่ว่าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ มีคะแนนได้เสียดีกว่ารั้งอันดับ 14 ของตาราง ส่วนทีมชาติไทยอยู่อันดับ 15 ครับผม อย่าลืมนะครับวันนี้ 2 ทุ่มครึ่งร่วมเชียร์สาวไทยไปด้วยกันครับผม ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจด้วยดีตลอดมา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ